ค่ะ เรามาเริ่มทำความรู้จักกับโรงเรียนบ้านโนนศรีตั้งแต่ประตูทางเข้าโรงเรียนเลยนะคะ โรงเรียนสร้างชุมชน ชุมชนเป็นเจ้าของโรงเรียนค่ะ นี่คือประตูทางเข้านะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ ขวามือนะคะก็จะเป็นจุดคัดกรอง เวลาที่นักเรียนมาโรงเรียนตอนเช้าคุณครู แล้วก็อสม.ก็จะมาทำการตรวจอุณหภูมิ ของเด็กนักเรียนที่บริเวณตรงจุดนี้ค่ะ ตรงประตูทางเข้าโรงเรียน ส่วนทางซ้ายมือก็จะเป็น สวนหย่อมเล็กๆนะคะ ไว้ให้เด็กนั่งรอผู้ปกครอง ช่วงตอน เลิกเรียนค่ะ แล้วก็จะมีศาลาเล็กๆให้ผู้ปกครองรอรับนักเรียนที่ตรงจุดนี้ด้วยนะคะ และสองข้างทางก็จะ เต็มไปด้วย ป้าย บอกสถานที่ ป้าย คำขวัญต่างๆนะคะ ซึ่งเป็นภาษาอังกฤษแล้วก็เป็นภาษาไทย ส่วนมากแล้วโรงเรียนเราก็จะ เน้นไปที่สีชมพูนะคะ เพราะว่าสีชมพูเป็นสีที่ เราเข้าใจว่าเด็กนักเรียน ชื่นชอบค่ะ สองข้างทางก็จะเป็น สวน ผักสมุนไพรนะคะ ซึ่งส่งเสริมโครงการเศรษฐกิจของโรงเรียนค่ะ จะมีสวนข่า มีป้ายบอกชื่อเป็นภาษาไทยแล้วก็เป็นภาษาอังกฤษ น่ารักน่ารักนะคะ มีสวนสมุนไพร มีตะไคร้ มี มะละกอค่ะ สวยงามค่ะ แล้วก็จะมีป้าย เศรษฐกิจพอเพียงนะคะ ความมีเหตุผลความพอประมาณ มีภูมิคุ้มกันที่ดี ความรู้คู่คุณธรรมค่ะ นี่ค่ะสวนกล้วยซึ่งก็เป็น สวนกล้วยที่ ได้ดอกผลดีมากนะคะ เทอมนี้เด็กนักเรียนก็ได้รับประทานกล้วยบวชชี หลายครั้งแล้วนะคะ นี่เลยค่ะอันนี้เป็นถังน้ำซึ่ง ไม่ได้ใช้งานแล้วนะคะ เพราะว่าตอนนี้ไม่มีบ้านพักครู บ้านพักครูหลังเก่าเรารื้อทิ้งแล้ว ถังน้ำตัวนี้ก็ยังไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไรนะคะ ก็เดินตรงมาเรื่อยๆค่ะ เช้าวันนี้เป็นวันที่ 20 มกราคมนะคะ จังหวัดมุกดาหารของเรายัง ปฏิบัติตามคำสั่งของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหารก็คือ หยุดโควิดนะคะ หยุดเรียนโควิด 2 สัปดาห์ก็คือตั้งแต่วันที่ 8 ถึงวันที่ 25 มกราคมนะคะ วันนี้จึงไม่มีคุณครู มาเยอะนะคะ เนื่องจากว่าคุณครูเรา 3 ท่านก็ไปอบรมเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ และขวามือตรงนี้ก็จะเป็นนนทรีคอฟฟี่นะคะ มีจุด ล้างมือ ก่อนจะเข้าโรงเรียนอีกรอบนึงนะคะ อันนี้เป็นนนทรีคอฟฟี่ซึ่งเป็นที่ สิงสถิตของผอ.เอมออนนะคะ ส่วนมากแล้วตอนเช้าๆผอ.ก็จะมาถึงโรงเรียนก็จะมานั่งที่นี่ มาอยู่ที่นี่มารอรับนักเรียน รอรับผู้ปกครอง ผู้ปกครองมี อะไรที่จะซักถามพูดคุย ก็จะมาเจอกันที่ตรงนี้นะคะ แล้วก็ตรงมาเลยค่ะ ก็จะเป็น สนามสร้างปัญญาเล่นตามรอยพระยุคลบาทเห็นไหมคะ จะมี เรือนน้อยๆ3หลัง มีบ้านน้อยๆ เป็นกระท่อมน้อยๆ3หลัง ซึ่งตรงนี้เป็นความภาคภูมิใจของ พวกเราชาวนนทรีทุกอย่างที่สร้างขึ้นมาคือไม่ได้ใช้งบของทางราชการนะคะ เป็นงบที่ได้รับบริจาคจาก คุณยายวันดีเยาวโนภาสซึ่งเป็นผู้ช่วยผอ.นะคะ <laughs> มาอยู่กับผอ.โดยที่ไม่ได้ หวังสิ่งตอบแทนใดๆมาช่วยโรงเรียนและท่านก็เป็นประธานเครือข่ายผู้ปกครองนักเรียนด้วยนะคะ วันนี้เราก็มี ทีมงานมา ทำความสะอาดมาปลูกต้นไม้ให้โรงเรียน2คนนะคะ คือป้าตุ๋ยแล้วก็น้องแร่นะคะ อันนี้เป็นบ้าน3หลัง เดี๋ยวเราขึ้นไปชมนะคะ นี่ค่ะหลังที่1บ้านวันดี บ้านวันดีตั้งชื่อให้ เป็นเกียรติกับคุณยายวันดีคนที่บริจาคไม้แดง ไม้แดงทั้งหมดเลยนะคะ ไม้แดงไม้จิกซึ่งเป็นไม้เนื้อแข็ง ทนต่อ การทำลายของปลวกนะคะ นี่แล้วก็ได้รับความร่วมมือจากผู้ใหญ่บ้าน ผู้ใหญ่เซียงนะคะ ผู้ใหญ่สมพร ได้มา สร้างให้นะคะ อันนี้เป็นบ้านอ่อนวดีค่ะ ซึ่งเป็นชื่อเล่นของผอ.เอ็มออนนะคะ ก็มีส่วนที่ได้ บริจาคสร้างบ้างเล็กน้อย ก็เลยมีชื่อติดบ้านหลังนี้นะคะ มีสไลเดอร์ให้เด็กๆได้ เล่น แล้วนี้เป็นบ้านหลังที่3ค่ะ ชื่อว่าบ้านโนนศรีรวมใจ ซึ่งก็คือน้ำใจของ ชาวบ้านโนนศรีแล้วก็ผู้ปกครองทุกท่านที่ได้ช่วยกัน บริจาคสร้างขึ้นมาจนสำเร็จ อันนี้ก็หมดงบประมาณไปหลายแสนเช่นเดียวกันนะคะ และข้างๆกันนะคะก็จะเป็น สนามเด็กเล่น นี่ค่ะ มีเครื่องเล่นสำหรับเด็กนักเรียน ตอนเช้าๆแล้วก็ หลังทานข้าวเที่ยงแล้วก็ก่อนเลิกเรียน เด็กๆนักเรียนก็จะมาเล่นที่นี่กันอย่างสนุกสนานค่ะ และนี่ก็คือ English Bilingual Education หรือ EBE โนนศรีสคูลนะคะ ซึ่งโรงเรียนเราเป็นโรงเรียนที่เข้าโครงการ สอนสองภาษา ของสพส สำหรับโครงการนี้ก็คือ ไม่ใช้ครูต่างชาติใช้คุณครูไทย ไปอบรม 10 วันแล้วก็กลับมาสอนนักเรียนนะคะ ให้เด็กได้เรียนรู้ภาษาอังกฤษในชีวิตประจำวัน ข้างๆกันนะคะหน้าห้องน้ำก็จะเป็น สวนผักน่ารักน่ารัก ของชั้นอนุบาลนะคะ อันนี้โดยคุณครูราตรีสุขเกษมนะคะ เป็นคนพาเด็กนักเรียนปลูก ซึ่งก็สวยงามนะคะ มีผักหลายชนิดค่ะ มีผักชี ต้นหอม ข้างในนู้นก็กะหล่ำปลี ผักกาดกวางตุ้ง อันนี้ก็ผักกาดหินนะคะ ผักกาดหิน ผักกาดตีนหมี อันนี้กำลังปลูกก็ตังโอ คะน้า ผักชีลาวก็มีนะคะ ข้างใน นี่ก็สวยงามมากค่ะ ในนี้นะคะ เดินมาอีกนิดนึง ก็จะเป็น อาคารนพ002 เป็นอาคารที่ใช้ทำการเรียนการสอนชั้นป.1 และป.2 แล้วก็ห้องสมุดอยู่ด้านบนนะคะ สำหรับด้านล่างก็จะเป็นอนุบาล1 อนุบาล2 อนุบาล3 และห้องสหกรณ์ค่ะ นี่ชื่อว่าอาคารช้างน้าว อาคารหลังที่1นะคะ ป้ายที่อยู่กลางสนามนะคะ โรงเรียนเราจะเป็นโรงเรียนที่มีความต่างจากโรงเรียนอื่นๆ เนื่องจากว่าโรงเรียนเราไม่ได้อยู่ในพื้นที่เรียบ เป็นโรงเรียนที่เหมือนรีสอร์ทอะค่ะ เพราะว่ามีหลาย slope มีหลายระดับนะคะ นี่ค่ะ จุดนี้ก็จะเป็น ที่เล่นของนักเรียนนะคะ เป็นเครื่องออกกำลังกายของนักเรียนนะคะ อันนี้ซึ่งเราได้รับการสนับสนุนจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดมุกดาหาร และก็ด้านหลังก็จะเป็นที่แปรงฟันของนักเรียนนะคะ แล้วก็อาคารที่อยู่ติดกันก็จะเป็นอาคารไม้นะคะ เป็นอาคารเก่าแก่หลังดั้งเดิม หลังแรก ของโรงเรียนบ้านโนนศรีนะคะ ค่ะ ตามถนนเราก็จะมี วงกลมเป็นจุดให้เด็กนักเรียนได้ยืนเข้าแถวตอนเช้าๆ เป็นการเว้นระยะห่าง ให้เด็กนักเรียนรู้จุดของตัวเองนะคะ ในยุคสถานการณ์โควิด นี่ก็คือเสาธงค่ะ สวยงาม ข้างกันก็จะเป็น แท่นพระพุทธรูป และนี่คือต้นลีลาวดีต้นเก่าแก่ ต้นแรกของโรงเรียนบ้านโนนศรีปลูกตั้งแต่ปีพ.ศ. 2527 นะคะ เนี่ยค่ะ เป็นอาคารเรียนป.1 ชนะคะ เป็นอาคารไม้ ส่วนข้างล่างที่เป็นปูนนี่คือเรา ได้ต่อเติมนะคะ ก็จะมีสวนหย่อมหน้าอาคาร เดินตรงมาก็จะเป็นอาคารสปช.ค่ะ อาคารเรียนสปช.อันนี้เป็นสถานที่เรียนของชั้นป.6 แล้วก็จะมีห้องประชุม ห้องคอมพิวเตอร์ และก็ห้องผู้อำนวยการนะคะ ส่วนข้างล่างก็จะเป็นที่รับประทานอาหาร เป็นเวที ข้างกันก็จะเป็นอาคารอเนกประสงค์ อันนี้กำลังจะทำเป็นห้องเรียน ชั้นประถมศึกษาปีที่4หลังคาสีแดงๆก็คือเป็น ห้องส้วม ซึ่งเราได้รับบริจาค อันนั้นก็เป็นห้องส้วมหลังแรกหลังเดิมนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะเดินตรงไป ชมด้านหลังของโรงเรียนนะคะ นี่ค่ะ ด้านหลังโรงเรียนก็จะเป็น โรงอาหารนะคะ เป็นสถานที่จัดทำอาหารซึ่งเราแยกมาต่างหาก อันนี้ก็ไม่ได้รับงบประมาณจากทางราชการนะคะ เป็นงบบริจาคสร้างเมื่อ 10 ปีที่แล้ว <laughs> ยังใช้การได้ดี อันนี้ก็เป็นทางเดินลงไปสวนป่า ข้างหลังก็จะเป็นสวนป่า เป็นคลองน้ำมาจากห้วยสิงห์ ทางโน้นก็จะเป็นสวนผักป.6 แล้วก็จะเป็นลานหิน เป็นสวนป่า เป็นสวนไผ่ เดี๋ยววันหน้านะคะ เราค่อยไปชมกัน ทีละจุดทีละจุดค่ะสำหรับวันนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ